สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 331 ถึงตอนที่ 335 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ร่างกายของเรานั้นแข็งแกร่งและเร็วขึ้นเป็นอย่างมากหลังจากที่ได้ถูกเสริมด้วยกายาอัศนี เราไม่คิดว่าตอนนี้จะมีปัญหาในการเจอกับหลี่ซวนทงแล้วในตอนนี้ เราต้องขอขอบคุณผู้อาวุโสจริงๆที่มอบของขวัญอันล้ำค่าแบบนี้ให้มา ใช่แล้วที่นี่ค่อนข้างเงียบไม่มีสัตว์อสูรอยู่รอบๆที่นี่เลยเพราะฉะนั้นที่นี่เหมาะเลยเพราะฉะนั้นเรามาทำที่นี่กันเถอะเจ้าจะสามารถพัฒนาได้หลังจากที่ดูดซับเลือดบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นี่และหากเจ้าสามารถรอดจากสายฟ้าทมิฬศักดิ์สิทธิ์ได้นะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาบอกไว้ในตำนานเท่านั้นแหละข้าก็ไม่มั่นใจว่าเจ้าจะรอดจากสายฟ้าทมิฬศักดิ์สิทธิ์นั่นได้หรือไม่ ข้าพลาดไปแล้วถึง2 ครั้งข้าหวังว่าจะสำเร็จในครั้งนี้ด้วยความช่วยเหลือจากเลือดมังกรทะเลเหนือบริสุทธิ์ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีไหม ว้าวนี่มันใหญ่มากดูเหมือนว่าเจ้าจะตัวใหญ่ขึ้นหลังจากที่เราได้เจอกันในครั้งแรกมากเลยนะ ข้าแค่ล้อเล่นนะโชคดีนะ มันเริ่มแล้วสินะ เจ้านกเจ้าต้องทำให้ได้นะ อย่า เจ้านกระวังด้วย เกือบไปแล้วนางสามารถรอดมันมาได้สายฟ้ากำลังเข้ามาใกล้เสี่ยวจิวแล้วระวังตัวด้วยเกราะป้องกันของเจ้ายื้อไว้ไม่ได้นานแล้วผมขอเปลี่ยนจากเจ้านกเป็นคำว่าเสี่ยวจิวแทนนะครับ อดทนไว้นะเสี่ยวจิวข้าจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไม่สู้ก็เท่ากับว่าตาย ลาก่อนนะมู่เฉิน เสี่ยวจิวไม่ นี่มันขนนกทองคำจากตะแกนั่นอย่างนั้นเหรอ ขนนกนั่นมันอะไรกันอย่างนั้นเหรอ ข้าจะไม่ยอมแพ้ เสี่ยวจิว ไปกันเลย อย่า นี่คืออันสุดท้ายแล้วเราจะแพ้ไม่ได้ นี่นางกำลังใช้ร่างกายเพื่อรับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสนี่มันมาจากการเชื่อมต่อโลหิตระหว่างเสี่ยวจิวกับข้าเสี่ยวจิวกำลังจะตายแย่แล้ว โชคดีนะที่พวกเราสามารถหลบได้ทันเวลาพอดี ไม่เช่นนั้นพวกเราคงจะตายกันทั้งคู่ ก้อนเมฆกำลังสลายไป ข้าเกือบจะทำได้แล้ว อย่าห่วงไปเลย เจ้ารอดมาได้ ยังไม่จบ ยังอีกอย่างนั้นเหรอ นี่คืออันสุดท้ายแย่หน่อยที่ข้าไม่มีกำลังเหลืออีกต่อไปแล้ว อย่าห่วงไปเลย เจ้ายังมีข้าอยู่ มู่เฉิน เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้ารีบหนีไปซะ เสี่ยวจิว โชคดีนะ เอ๊ะ มู่เฉินหนีไป อะไรกันอย่างนั้นเหรอ ทำไมสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ถึงมาตามตัวเราแทนล่ะ มู่เฉินหนีไป มันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างโลหิตของเรา ร่างกายของข้ากำลังอ่อนแออยู่ตอนนี้ และสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์กำลังคิดว่าเจ้าเป็นข้า แล้วทำไมเจ้าไม่บอกเรื่องสำคัญแบบนี้ก่อนหน้านี้กันล่ะ ปลดผนึกในตัวข้าซะ ข้าเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว จึงปลดผนึกไม่ได้ เสือขาวออกมา มันก็เป็นเพียงแค่สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ข้าต้องรับมันให้ได้ โชคดีจริงๆที่กายาอัศนีดูดซับพลังบางส่วนของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ออกไป ในที่สุดมันก็จบแล้ว ดูเหมือนว่าเสี่ยวจิวเพิ่งจะรอดจากสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์มาได้ หา นี่เจ้าโตขึ้นหลังจากที่รอดจากสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย เสี่ยวจิว ว้าว ข้าตัวโตขึ้นจริงๆ ฮ่าสูงกว่าเจ้าแล้วตอนนี้ เจ้าไม่สามารถมาล้อข้าเรื่องตัวเล็กตัวเตี้ยได้อีกต่อไป นี่เป็นเรื่องเดียวที่เจ้าห่วงอยู่แล้วเนี่ย มันสำเร็จแล้วใช่ไหม ไม่ ยังคงขาดไปอีกนิดนึง ยังไม่จบอีกอย่างนั้นเหรอ มันโคตรยากเลยนะที่เจ้าจะฝ่าไปอีกขั้นหนึ่งนะ นี่ยังนับเป็นเพียงความสำเร็จเพียงแค่ครึ่งเดียว ร่างกายของข้ายังไม่พัฒนาไปสู่อสูรศักดิ์สิทธิ์เต็มร้อย แล้วต้องทำยังไงล่ะ ข้าเลยจะนอนไปสักพักหนึ่ง เพื่อให้ร่างกายของข้าพัฒนาไปอย่างสมบูรณ์ ข้าจะเป็นนกกระจอกนพเก้าอเวจีในตอนที่ข้าตื่นขึ้นมานะ นี่ทำไมเจ้าถึงไม่ได้ดีใจกับข้าเลยล่ะ ข้าคิดว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยกัน แต่สุดท้ายข้าก็ต้องรออีกจนได้ อย่าใจร้อนนักสิ หากข้าตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ข้าจะสามารถปกป้องเจ้าได้ในอนาคต และก็อย่าตายนะในขณะที่ข้ากำลังนอนอยู่ล่ะ หากเจ้าตายข้าก็จะตายเหมือนกันนะ หากเจ้าบังเอิญไปเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง ให้หนีหรือซ่อนตัวไปก่อน ข้าจะช่วยเจ้าแก้แค้นในตอนที่ข้าตื่นขึ้นมาเอง ได้ ข้าเดาว่าข้าคงต้องคอยดูแลเจ้าต่อไป เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เราได้สร้างความปั่นป่วนอย่างมโหฬาร บางคนน่าจะมาตรวจสอบดูในเร็วๆนี้แน่ ยังเด็กและยังไร้เดียงสาเหมือนเดิมเลย พวกเจ้าสองคนคิดจริงๆหรือว่าจะเล็ดลอดจากสายตาของพวกตาแก่หัวล้านจากสถาบันนภาเหนือโดยการหนีอย่างนั้นเหรอ เอาแบบนี้ดีกว่าเยอะ เราไม่คิดเลยว่าเจ้านกกระจอกนกกระเก้าอเวจีน้อยนั่นจะมีสายเลือดบริสุทธิ์ของวิหกอมตะ เจ้าพวกนี้เร็วดีแฮะ ฮะ นั่นมัน ช่างเป็นพลังที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ นี่สามารถเป็นตำนานได้เลยนะ ใช่แล้วสายฟ้าทมิฬศักดิ์สิทธิ์เหรอ ดูเหมือนว่าสัตว์อสูรตัวนี้จะล้มเหลวในการพัฒนาอย่างนั้นเหรอ น่าเห็นใจ หากเจ้าสามารถรอดจากสายฟ้าทมิฬศักดิ์สิทธิ์ได้ เจ้าจะกลายเป็นสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ในทันที แต่ยังมีบางอย่างที่ผิดแปลกไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าภาพที่เห็นมันบ่งบอกตัวมันเองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากสถาบัน ทำไมเราถึงไม่ได้รู้สึกถึงตัวตนของสัตว์อสูรวิญญาณมาก่อนเลยล่ะ เราต้องรายงานเรื่องนี้กับผู้บัญชาการ สงครามการล่ากำลังจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้ ต้องไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้น เฮ้ย เราโชคดีจริงๆ เราฉลาดแล้วที่เลือกกลับมาที่สถาบันในทันที เราเกือบจะไปเจอกับผู้อาวุโสซูเทียนจากทีมสืบสวนที่ทางเข้าสถาบันซะแล้วสิ เราต้องแกล้งทำเป็นนักเรียนที่เพิ่งกลับมาจากการทัศนศึกษานอกสถานที่ และแอบเข้ามาทางหลังหอพัก เราจึงจะปลอดภัย ดูนั่นมู่เฉินนี่ <laughs> ข้าไม่ใช่เขาหรอกนะ พวกเจ้าจำผิดคนแล้ว นั่นคือมู่เฉินจริงๆ นั่นเป็นเขาจริงๆนะ ฮ่าพวกเขาจำเราไม่ได้ โชคอย่างดีนะที่พวกเขาจำผิดคน แต่พวกเขามองไปทางไหนกันนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> เจ้าต้องมาใหม่แน่เลยใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วเจ้าช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม อธิบายให้ข้าฟังหน่อยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นที่นี่อย่างนั้นเหรอ พวกนั้นคือรูปของผู้เล่นรุ่นใหม่ของสงครามการล่าที่จะมาถึงนี้ สถาบันได้วางรูปของพวกเขาเพื่อปลุกใจเหล่านักเรียนนะ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วมันต้องยิ่งใหญ่ สงครามการล่าคือหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญที่สุดของสถาบัน มันดึงดูดความสนใจจากทุกคน เจ้าจะเป็นที่ยอมรับของทุกคนหากเจ้าสามารถทำได้ดีในสงครามการล่าเท่านั้น โอ้ จริงอย่างนั้นเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว เจ้าอยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างเงินก้อนโตไหมล่ะ เงินก้อนโตเหรอ ข้ากำลังจะพูดถึงการเดิมพันนะ แต้มต่อดีมากสำหรับเฉินซางเชิง และหลี่ซวนถงหลายคนพนันไปที่มู่เฉินเช่นกัน แต่ว่านี่มันคือการพนันนะ ข้าไม่ควรจะเข้าร่วมดีกว่า เฮ้ นี่มันไม่ผิดกฎนะ นี่อย่าเพิ่งไป ช่างเป็นคนที่แปลกซะจริงๆ แต่เขาก็ดูเหมือนมู่เฉินอยู่นะ